เมสซี่ล็อกล็อกโอ้โหสวยมากครับจังหวะนี้แล้วได้ยิงลูกนี้ ไม่ขนามือครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ปั้น หนึ่งแปดหนึ่งแปด Gamer นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัว Ter Stegen นะครับ ผู้รักษาประตูยอดฝีมือของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพลังสุดยอดนะ นี่แค่เวลสองเท่านั้นเองนะครับ Goalkeeping เก้าสิบสี่ Catching แปดสิบเก้า นะครับ Clear เก้าสิบห้า ปฏิกิริยา เก้าสิบสี่ นะครับ Reflex แล้วยืนตำแหน่ง เก้าสิบสาม ครับ เรียกได้ว่าเด็ดดวงแน่นอนครับ และตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่ามันเก่งที่สุดในเกมแล้วหนึบที่สุดแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะ แล้วผมก็ใช้หลาย ไอ ดี มากเลย ก็พูดอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูกันในเกมนะครับ เลือกทีมที่มีสปิริตแค่ แปดสิบหก มาเพื่อให้ว่า แบบว่าแบบเราอาจจะเคาะยากนิดนึงเขาจะได้บุกเราง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อได้แบบว่าผู้รักษาประตูได้ show off กันสักหน่อยนะครับ Ter Stegen ของเรา โอเค พูดมาชักจะยาวนานเกินไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ย จะเซฟช่วยทีมไว้ได้กี่ครั้งกันครับ Let's go อยู่กันในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดได้ครับเอ็มบัปเป้ให้มา อือหือ โอ้ เขานี่เคาะ โอ้โห สวยครับ สวยครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เขาสวยมากครับ ฝั่งใดเราก็ยึกยักนิดนึง อ่า แล้วเบคแฮมเจาะมาตรงนี้ได้ยิง โอ้โห ติดเซฟครับ เรียกได้ว่าลูกนี้นี่ สุดยอดครับ เซฟได้ แต่ว่าเบคแฮมอาจจะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เฉยๆอยู่นะ เบคแฮมอาจจะยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในจังหวะนี้ โอบาเมยังหลุดมาครับจังหวะนี้ ยิง อืม เขาก็เซฟเหมือนกัน ใครวะประตูเขา ใครวะ ให้มา คูตี้ ยึกยักครับ ม้วนหลบมาสอง หลอกเข้าขวามาแล้วได้ลองยิง โอ้โห ติดเซฟอีกแล้วครับ ติดเซฟอีกแล้ว เทโกซิวาให้มาครับ เอ็มบัปเป้ จ่ายมา อเล็กซานโด ลูกนี้ให้มา เอ็มบัปเป้อีกครั้งหนึ่ง ตบกลับมา เอายังแตะ โอ้โห แตะอ้อมบาเลซี่และยิงลูกนี้เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็ขึ้นนำไปก่อนนะครับ ลูกนี้ก็เรียกได้ว่าแตะหลบตำนานกันเลยทีเดียว โอเค ตัดกลับมาครับ มีโอกาสอีกครั้งครับสำหรับเรอัลมาดริด โอ้ ลุยฝืนไปครับ โรนัลโด เอ็มบัปเป้มา ให้มา เอเดนาซา แต่โอ้โห ลูกนี้ คาฟูเข้าพลาดครับ แล้วลงเลยครับ ตบมา เอ็มบัปเป้ ล็อกแล้วยิงติดบล็อกครับ ยังไม่หยุดครับ ยังไม่หยุด จังหวะนี้จ่ายเสียอีกครับ เอ็มบัปเป้ ดึง มีพื้นที่ อืม เทโกซิวา แน่จริง เอ้า เคลียร์ไม่ขาดครับ เรอัลมาดริด แทงมาจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ โอ้ โดนเตะไม่ฟาวอ่ะ ลูกนี้ไม่ฟาวเฉยเลยครับ อืม เอ็มบัปเป้ เกือบได้นะ เกือบได้ลูกนี้ แทงมา โอ้โห เสียครับ บาเรซี่ไม่พลาดแล้วนะครับตำนานตัวใหม่ของเรานะ อยากมีเหมือนกันนะครับ แต่เปิดไม่ได้ครับ เบคแฮมให้มา อาซา โอ้โห หลบสองครับ ข้างในมีเบคแฮม จังหวะนี้ อืม ช้าไปครับ มาเซโลยังตามไปเก็บบอลได้ครับ ให้มา มาติช มาติชแทงมา ดิบ อืม โอ้โห ติดเซฟครับ พากชื่อไม่ทันครับ เคาะเร็วเกินนะฮะ ตรงนี้ อ๋อ เรียบร้อย พักหายใจหายคอได้ครับ เซฟไม่ได้ครับ Ter Stegen มาจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้ เดี่ยวเดี่ยวกับผู้รักษาประตู ล็อก โอ้โห เอ้า แล้วจ่ายเสียอีก อืม ยังดีที่เคลียร์มาได้ครับ แต่เหมือน เหมือนจะ โอ้โห เรียบร้อย กูว่าแล้ว สเตอร์ลิง อะไรของมึง อ๋อ สุดยอด สุดยอดเลย จ่ายบอลแบบนี้ สุดยอดเลย ปึ๊บ แบลบ โดนอีกแล้ว อาซา เอ็มบัปเป้ อ่ะอ่ะอ่ะ บุกมา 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 เอ็มบัปเป้ มาติช โชว์หน่อย โชว์ประตูหน่อย สวย โค้ชอ่ะ คืนนะ เมสซี่ ล็อก ล็อก โอ้โห สวยมากครับ จังหวะนี้ แล้วได้ยิงลูกนี้ ไม่ขนามือครับ ยังต้องไปฝึกมาใหม่นะครับ เมสซี่ จังหวะนี้ เจอกับ Ter Stegen พี่เตอร์ของเรานะฮะ เรียกได้ว่าโคตรหนึบ หนึบจริงนะ โยนมา ฟันไดมง โอ้โห ไง สุดยอด จังหวะนี้ เมสซี่ ดึง คลึง หมุน อือหือ แล้วลั่นมาครับ เบคแฮม ตอกส้นไป เมสซี่ จังหวะนี้ พีคกลับมา เข้าซ้ายลูกนี้ ยิง โอ้ เรียบร้อยครับ โดนจนได้พี่เตอร์นะฮะ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ดีแล้วนะ ก็ได้ show off กันไปพอสมควรนะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับผู้รักษาประตูคนนี้เนี่ย ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าคนไหนโหดสุดก็บอกได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe